อื้อหือจิบสวยชิบเป่ง โอ้ อื้อหือ
น่ะ เอ้า
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ทางซ้ายออกซ้ายสิออกซ้ายสิออกไปซ้ายเลย
โอ้ยตัวดีพี่ ไม่มุดอย่ามุดห้ามมุดตัวเองครับ
อย่ายกอย่ายก เดี๋ยวสะบัดรถ
อ่า
มันวิ่งในน้ำมันแหละ
บัสเซอร์เกอร์
ลายใสสวยๆตัวครับ กัดบัตเซอร์เกอร์
เดี๋ยวมันสะบัดอยู่
วัดเบ็ดนาเล็กเทพสามฤดูครับ คิปเปอร์ ตรงทางแก้ม พันสัวตัวเหลงหมดแล้ว ครับ พอได้พอตึง ได้สอง
กดไปแล้วนะพี่
อ่าพอได้ครับได้สองโล เกือบ อ่ะ เก็บเลย
เรียกมือเก่า
มันตบเอาอะ
น่าจะตัวที่ไล่ของเล็กที่แรก